บ้านสร้างข้างๆแล้วว่ะเฮ้ยดีว่ะ ตีเออมึงคุยกับใครวะ ข้ารู้นะว่าเองอะ เก็บมาทั้งหัวใจแล้วไว้ตีแต่ข้ามั่นใจว่าเองคนที่รักแกมีเพราะช่วงนี้เศรษฐกิจมันไม่ค่อยจะดี ทำอะไรก็ลำบาก แต่ข้าอยากจะให้แกเข้าใจว่าไอ้การก่อสร้างครั้งเนี้ยมันยิ่งใหญ่นะตี ใช่ข้ารู้ว่ามันน่าจะยาก เองมายืมรถข้าก็ได้นะเดี๋ยวข้าให้ ไม่เอาหรอกลุงผมไม่อยากยืมลุงอะไรมากหรอก ใช่ใช่ใช่ข้ารู้ให้ลุงคุยอะไรกันวะ แต่ผมอ่ะก็อยากจะยืมรถลุงอ่ะแต่ว่า มันไม่ค่อยจะดีเอ้ยตี งั้นเองก็ปรับปรุงตัวซะไอ้ซีที่มันเลิกกับเองอ่ะก็เพราะเองมันติดยาไงล่ะไอ้ตี ผมก็พยายามอยู่นะลุงแต่มันไม่ได้อะ มันจะเลิกยังไงก็เลิกไม่ได้ลุง งั้นลองทำใจให้สบายดูตี ว่าแกจะเลิกได้บ้างไอ้นิสัยอย่างเนี้ย ถ้าผมเลิกได้ผมเลิกนานแล้วลุง ลุงไม่เข้าใจผมหรือไงฮะ ไอ้เต้ จะส่งเสียงดังหาพ่อมึงเหรอ มึงอย่าพูดบ้าๆหมาๆเว้ยไอ้คำว่าเนี่ย มันยากเว้ยตี เออผมปรึกษาลุงไม่ได้ผมก็จะไม่ปรึกษาขอช่วยลุงไม่ได้เต้ เต้ โอ้ย ลูกคุยอะไรกับใครก็คุยกับไอ้ตีพี่ชายมึงไง พี่ตีอะเออดิเฮ้ยอะ เป็นไงเป็นไงอะพี่ เป็นไงเป็นไงอะลุงก็ พูดไปค่อยรู้เรื่องแล้วตอนนี้ไอ้ตีเองอะ โค พี่ตีเอ้ย สวัสดีครับอยู่กับผมในรายการ QXMDI TV นะครับผมวันนี้จะมาสร้าง map ไอ้นั่นนะครับ map หมู่บ้านสุดป่วนนะครับหมู่บ้านแสนสุขนั่นแหละ กับตอนนี้นะครับผมค่อนข้างที่จะมี mod อยู่นะครับผมเดี๋ยวเราโชว์ mod ของผมให้ดูก็จะเป็น mod รถ2 mod แล้วก็เฟอร์นิเจอร์อีก2 mod นะครับดู เท่กันเลยทีเดียวเชียวนะครับผม เราจะ ขี่มอไซค์แล้วกันเราจะขี่มอไซค์สำรวจแบบที่ผม สำรวจพื้นที่ไม่ต้องดีกว่าเพราะว่าเพิ่งได้แค่2หลังเนี่ยแล้วก็ผมได้ลงอันนั้นมาด้วยนะครับ mod pack อะไรสักอย่างที่มันเป็นรูป NPC มันเป็นเหมือน mod ท่าทาง resource pack ตัวละครอ่ะก็เนี่ยก็ได้ประมาณเนี่ยมันนั่ง ยอดมาก เดี๋ยวเราก็จะสร้างกันต่อนะครับ ตอนนี้นะครับผมวางแผนว่าจะสร้างเซเว่นนะครับ เดี๋ยวเราจะ อันนี้ก็ไม่เชิงสอนก็จะแบบเชิงสอนสร้างเล็กน้อยนะครับ แต่ก็ไม่ถือว่าจะสอนสร้างอะไรขนาดนั้นนะครับ ก็เซเว่นเราก็จะสร้างประมาณนี้ซึ่งใกล้จากตรงนั้นเล็กน้อยนะครับ ซึ่งอุปกรณ์ที่ต้องใช้นะคะอ้าวกลายเป็นสอนสร้างจริงๆก็จะมีบล็อกคอนกรีต ทุยบล็อก เคใช่ไหม มันคืออ๋อบล็อกคอร์สอ๋อดีกว่าแล้วบล็อกคอร์สนะครับ บล็อกคอร์สหนึ่งที่เรียบร้อยบล็อกคอร์ส พื้นโกบล็อกโกนะครับ กระจกใส ประตูเหล็ก เดี๋ยวเราขอเตรียมอุปกรณ์กันก่อน ก็อุปกรณ์ในการใช้ก็จะมีบล็อกคอนก็จะมีบล็อกคอร์ส แป๊บนึงนะไอ้คันหูก็จะมีบล็อกคอร์ส ก็จะมีบล็อกคอร์สบล็อกโก กระจกใส บล็อกขนแกะสีแดง แป๊บหนึ่ง บล็อกขนแกะสีแดงบล็อกขนแกะสีส้มบล็อกขนแกะสีเขียวบล็อกเคสีบล็อกคอนกรีตสีแดงบล็อกคอนกรีตสีส้มบล็อกคอนกรีตสีเขียว บันไดคอร์ส slab คอร์สบล็อกบล็อกแบบนี้นะครับ บล็อกสมุดกล่องในเวอร์ชั่นใหม่นะครับ รางรถไฟ อ้าวจะดับอีกแล้วก็โคมไฟ ที่ตั้งเกราะหัวซอมบี้ ชุดหนังก็มีชุดหนังเสื้อรองเท้าเสื้อกางเกงรองเท้าแป๊บหนึ่งคันหัว ก็จะมีของประมาณส่วนข้างบนไม่เกี่ยวนะไอ้ตรงนี้ไม่เกี่ยวนะอันนี้ผมเอามาสร้างถนนนะครับ ก็คือว่าเพิ่งสร้างถนนตรงเมื่อกี้เสร็จนะครับ เราจะเริ่มใช้บล็อกคอนกรีตนะครับวางตรงนี้นะครับ ก็วางตามวางตัวนี้1บล็อกนะครับยาวไปประมาณ6บล็อกนะครับก็ให้นับตั้งแต่นี้1 2 3 4 5 6แล้วก็ปิดตรงนี้แล้วจากนั้นก็เว้นมา1บล็อกนะเว้นมา1บล็อกนะครับแล้วก็วางอีก4นะครับก็นับตั้งแต่นี้1 2 3 4 5ประมาณ5นะครับก็ตัวนี้6 5นะครับประมาณนี้ แล้วจากนั้นนะครับก็ปิดไปเลยนะครับก็ประมาณ6เหมือนเดิม1 2 3 4 5 6แล้วตรงนี้ก็ ยิงยาวไป ยิงยาวไปเลยครับยิงยาวไปเลยครับโอ้โหอยากจัด ต่อไปนะครับให้เราวางอันนี้นะครับสูงขึ้นมา2 3บล็อกนะครับปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บวางอย่างนี้นะครับปึ๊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 บ แล้วตรงนี้นะครับก็ เว้นไว้นะครับ เป็นกระจกขนาดยักษ์นะคะ ที่จะโชว์ให้เห็นของด้านใน ส่วนข้างๆก็ปิดไปเลยนะครับ ก็ลักษณะประมาณนี้ โอเค ปึ๊บ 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 ก็จะได้ลักษณะประมาณนี้นะครับ นี่เป็นเซเว่นขนาดเล็กนะครับ ต่อไปนะครับ ให้เราขุดพื้นด้านล่างนะครับ ออกทั้งหมดเลยครับ พื้นด้านล่างตัวนี้นะครับ ปุ๊บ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  ปุ๊บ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  ปุ๊บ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  อ้าว ขุดเกินอีก ฮึบ นี่แน่ แล้วก็วางบล็อกโกลไปเลย ปิดไปเลย นี่นะ ฮึบ อ้าว อ้าว เกิน เกิน แป๊บ เกิน โอเค ก็จะได้ลักษณะประมาณนี้นะครับ ต่อไปให้เราใช้กระจกนะครับ ปิดตัวนี้ไปเลย ปิดเลย ได้ลักษณะประมาณนี้นะครับ และให้เรานั้นครับ ใช้บล็อกคอนกรีต บล็อกเคนะครับ ปิดข้างบนไปให้หมดเลยครับ แป๊บนึงนะครับ หลังจากนั้นเราก็ปิดข้างบนให้หมดเลยนะครับ ปิดไปเลย ยิงยาว ยิงยาว ปิดยิงยาว ปุ๊บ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  ก็จะได้ลักษณะประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับให้เราใช้บล็อกคอนกรีตสีเขียว ใช่ป่ะ ใช่ปะ คอนกรีตสีเขียวนะครับ ปิดด้านล่างไปเลย ถ้าวางผิดก็ขออภัยนะครับ แบบไม่ได้สร้างนานนะครับ ก็ลืมนะครับ ก็ถ้าใครอยากจะดูคลิปสร้างเซเว่นคลิปแรกนะครับ ก็ไปดูที่ช่อง QX1790 ได้เลยนะครับ เราก็จะได้ลักษณะประมาณนี้ และให้ใช้บล็อกคอนกรีตสีแดงวางด้านบน 3 บล็อก และตามด้วยบล็อกสีส้มนะครับ แบบนี้ แบบนี้นะครับ แล้วก็วางบล็อกคอนกรีตสีเขียวปิดไปเลย ก็จะได้แบบนี้นะครับ มันก็จะดูเหมือนเป็นเลข 7 ของเซเว่นขึ้นมาทันที ต่อไปนะครับ ให้เราหยิบอุปกรณ์ขั้นต่อไปมานะครับ ให้เรานะครับ ใช้บล็อก slab นะครับ ปิดแบบนี้ไปเลยครับ ปิดขอบๆแบบนี้นะครับ นี่ เอ้ย ผมลืมบล็อกหนึ่งว่ะ บล็อกเหล็กนะครับ สิ่งต่อไปนะครับ ที่ต้องใช้ก็คือบล็อกเหล็กนะครับ ให้เราวางบล็อกเหล็กเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะ และใช้รางรถไฟนะครับ ปิดไปเลย ให้มันเป็นที่ระบายอากาศในเซเว่นเนาะ ลืมเยอะว่ะแบบ นี่แล้วก็บล็อกใบไม้ด้วย แค่นั้นแหละที่ลืมนะใช่ปะ หลังจากนั้นนะครับ ก็ให้เราเอาไฟนะครับ ติดด้านบนเลยครับ1อัน ก็จะสว่างเกือบจะทางร้าน แต่ก็ไม่ทางร้านจากนั้นนะครับให้เราใช้สแลบทุยบันไดนะครับ วางแบบนี้เลยครับ แล้วก็เอาสแลบนะครับสแลบคอร์สวางหลังจากนั้นนะครับก็เอา สแลบนะครับยิงยาวมาตรงนี้ ก็ เอายิงยาวมาตรงนี้นะครับ ปึ๊บ อ้าวบล็อกโกหลุดแป๊บ ไปเอาบล็อกโกก่อน นี่ก็จะได้ลักษณะประมาณนี้และให้เราใช้นี่นะครับ กลับมาไว้ตรงนี้นะครับให้มันเหมือนเป็นเครื่องคิดเงินนะ แล้วต่อไปนะครับก็ให้เรานะครับวาง บนไดแบบนี้นะครับ แล้วก็ตามด้วยวางนี้ไว้ด้านบน แล้วตรงนี้นะครับเราจะวางเป็นอะไรดีแป๊บหนึ่งครับ ตรงนี้นะครับให้เราวางเป็นสมุดไปนะครับก็ปปิดตรงนี้ไปเลย แล้วจากนั้นนะครับแล้วก็ให้วางนะครับกล่องนี่นะครับ ไว้ด้านบน2อันนะ2กล่องนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับ2กล่อง หลังจากนั้น ก็ให้เราวางเป็นขั้นๆแบบนี้นะครับ นี่แบบนี้เลย จำลองเหมือนเป็นที่ใส่ของนะครับ และต่อไปนะครับเราก็เปลี่ยนอุปกรณ์กันเลยว้าว ไวเหมือนกันนะเนี่ย แบบ เราขอ โอเคอุปกรณ์ต่อไปนะครับก็จะมี armor ที่ armor stand หัวซอมบี้ชุดเกราะหนัง ก็นี่ก็เป็นเซตอุปกรณ์สุดท้ายแล้วนะครับ เอ้ยยัง ต่อไปแล้วก็ประตูเหล็ก แล้วก็แป้นเหยียบ เมื่อกี้ตอนที่เตรียมอุปกรณ์เหมือนหยิบมาแล้วนะสงสัยจะเคลียร์ทิ้งไปเมื่อกี้โอเค แบบ ก็อุปกรณ์ อ้าวนี่ด้วย นี่นะครับก็นี่ก็คืออุปกรณ์สุดท้ายแล้วครับให้เราวาง armor stand นะครับไว้ตรงนี้ วางแบบนี้นะครับวางแบบเฉียงๆหน่อยหลังจากนั้นก็ให้เรา ใส่ อันนี้ไปเลยนะครับ ชุดนะครับชุดของพนักงานปึ๊บแล้วก็ใส่หัวซอมบี้ เลือกท่าทางเล่นดิ ท่าไหนดีโอ้โหโอ้โหหมุน360องศาโอ้โหโอ้โหแดบโอ้โหแดบแดบก็มาเว้ยโอ้โหนอนตายโอ้โหโอ้โหมาหมดโอเคเอาเป็นท่าตรงธรรมดาก็แล้วกัน หลังจากนั้นนะครับให้เราใช้ แป้นเหยียบนะครับวางไว้ตรงนี้นะครับแล้วก็ ปิดประตูไปเลย แล้วก็วางแป้นเหยียบนะครับ และอย่างสุดท้ายนั่นก็คือ เอาพุ่มไม้นะครับ วางทั่วๆเลย โอเค แล้วก็เอาพุ่มไม้นะครับ วางยิงยาวไปเลยนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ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  นี่ แล้วก็ยิงยาวไปเลย นี่ ก็คลิปต่อไปนะครับ อยากให้ปิดไปเลยนะครับ โอเค นี่หน้าตาเซเว่น คลิปหน้านะครับ อยากให้สอนสายอะไรก็เม้นมานะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และก็อย่าลืมกดลูกกระดิ่งกิ้งกอง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในช่อง QXMDI TV และคลิปนี้บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ วู้ฮู้ไปแล้วนะ บ๊ายบาย วู้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ